มาดิ มาดูกันครับ พันเจ็ดร้อยแต้ม กิจใหม่ได้ใคร ลุ้นกัน ฝรั่งเศส จี เค เหรอ อ๋อ ยอริสเหรอครับ ยังได้ยอริสอ่ะ เอ้า <laughs> เดี๋ยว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 มันมันมีด้วยตัวนี้ เฮ้ย จริงมะเนี่ย มีด้วยเหรอวะทำไมผมไปดูมัน ผมไม่เห็นวะ โอ้โหออยู่ที่เก้าสิบเจ็ดซะด้วยนะครับ น่าลองนะ น่าลอง ตัวนี้น่าลอง ถ้าอัพ skill อื่นมันจะ ไม่ใช่อัพ skill ถ้าอัพอันนี้มันจะโอเคครับ ไม่มีตำแหน่งเพิ่มเติมนะ เล่นได้แค่ จี เค นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันถ้าเอาไปเป็นหน้าเป้ามันจะเป็นไงบ้างเนาะ ก็ต้องไปลองเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก็กันนะว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับนะ ก็สวัสดีชาว Fc Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในน้อยเช่นเคยนะ ก็อย่างที่ต้นคลิปนะครับ ที่เปิดได้เจ้าตัวนี้มานะครับ ก็คือชิลูในเวอร์ชัน จี เค นั่นเอง ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมี จริงๆเคยเห็นนะครับในกลุ่ม ตอนแรกคิดว่ามันเป็นตัดต่อนะ <laughs> แต่มันมาจริงทุกคน แต่ว่า ทำไมตอนที่ผมไปหามันมันไม่มีวะ เราเปิดได้ปุ๊บก็เลยแอบตกใจนะ ตอนแรกคิดว่าได้ยอริสแต่ได้ตัวนี้แทน เออ ก็บันเทิงเลยนะ <laughs> เรามาลองดูกันว่า ตัวนี้มันจะเป็นไงบ้างเนาะ ถ้าหากเอาไปเล่นจริงนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ดูสภาพทีมก่อนเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจทำไมทีมหน้าตาเป็นงี้นะครับ อันนี้คือเพิ่งสมัครใหม่แล้วก็ลองปั้นอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ก็ค่าพลังก็ประมาณนี้เลย สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะ อันนี้คือน่าสนใจเพราะว่ามันสูงนะครับ แต่ว่าค่าพลังในการพุ่งตัวเนี่ยอยู่ เก้าสิบเจ็ด เองนะครับ คูณตำแหน่ง เก้าสิบสี่ อย่างเงี้ย รับบอล เก้าสิบสาม นะครับ ตอบสนอง เก้าสิบหก นะ การเตะ เก้าสิบสอง ก็สภาพร่างกาย แปดสิบห้า นะครับ คือค่าพลังมันไม่ได้แบบดีเท่าไหร่คือมัน เก้าสิบเจ็ด ก็เหมือน เหมือน เหมือนมันเล่นกองหน้ามากกว่านะ เออ การตอบสนองอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ มันไม่ได้เหมือน เออ พวก จี เค ธรรมชาตินะ เออ ค่าพลังมันก็เลยไม่เกินหนึ่งร้อยอ่ะ มันก็เลยดูแบบเฉยๆ ปกติทั่วไปนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าก็น่าเล่นอยู่ เล่นบันเทิงอะไรเงี้ย เล่นออกฮาอะไรได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ค่าพลังเนี่ยก็โห มี skill โมง มี skill ยิงไส้ก้อยมาให้นะครับ แต่ว่าเป็น จี เค งงกัน ไม่รู้เหมือนกันจะเอาไปใช้ในโอกาสไหนนะ เออ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะ ว่าตัวนี้มันจะ work หรือเปล่า หรือว่ามันเหมาะหรือเปล่านะครับสำหรับ เจ้าชิลูในเวอร์ชัน จี เค นะครับผม โอเค ไปดูกันดีกว่าครับ มาดูที่เกมแรกครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะโดนยิงบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็น ไอ ดี ใหม่แรงมันไม่ค่อยสูงนะครับ บางทีก็เจอบอทบ้างนะ หรือว่าเจอคนเล่นไม่เป็นบ้างนะครับ จะมาลุ้นกันอีกทีว่าจะมีไฮไลท์ให้ทุกคนได้เห็นกันหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องขอประตูก่อนกันแล้วกันนะ เพื่อความสบายใจนะครับ ขอขึ้นนำก่อนนะ ไป มา เราไม่แย่งนะเราพยายามที่จะแบบวิ่งคุมเฉยๆนะครับ อืม นี่นะนี่คือความยากของการรีวิวผู้รักษาประตูปั่นมาลูกนี้ติดเซฟอะไม่ใช่ติดเซฟติดบล็อก ชิดูยังได้บอลนะ มา ไปเลยแล้วกัน <laughs> เกือบไม่ทันนะเมื่อกี้น่าจะโดนแย่งเลยนะครับ โอเคครับจบครึ่งแรกไปไม่มีอะไร เมื่อกี้เขายิงก็ติดบล็อก เสียดายจัด Come on man สิไป ไม่แย่งไม่แย่ง มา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  ลองดูหน่อยดิ ก็ยังรับได้ครับ ลูกง่ายๆลูกเบสิกก็ถือว่าทำได้โอเคนะปกตินะครับไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะนะ ดีนะมันไม่ปัดเข้าโกนะปัดเข้าโกนี่แบบผมย่อยทิ้ง <laughs> โอเคน่าจะได้หนึ่งประตูครับ โอเคขึ้นนำก่อนนะ สวย ไปเลยไปเลยไปเลย เมสซี่มาแล้ว อือหือมงเรียบร้อย <laughs> โอ้โหมงไกลอยู่นะไกลอยู่นะมงอ่ะแล้วไม่ยังเข้าอ่ะดูว่า เมสซี่เปิดมา เนี่ย ว่าไกลนะเว้ย มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นระยะเผาขนอ่ะ <laughs> ก็ก็ก็เนี่ยครับนี่คือแมตช์แรก ตรงเป็นตรงเลยโอ้โห บันเทิงอะเกมนี้ มามาดูกันอีกทีครับ <laughs> ว่ามันจะแก้ไขได้หรือเปล่านะ มาเมสซี่ ว่ามันตรงเป็นตรงจริงนะไหมตั้งแต่ลูกเมื่อกี้แล้ว แต่ว่าลูกปั่นโค้งอะไรพวกนี้คือรับได้นะครับ ถ้าเป็นปกติมั้งเพราะว่าโกมันตัวสูงอะส่วนมากโกตัวสูงมักจะรับไม่ได้เข้าสองมาดี ส่วนมากโกที่ตัวสูงๆเนี่ยมันจะรับแบบเออลูกตรงๆไม่ค่อยได้นะครับถ้าเป็นลูกโค้งอะไรพวกนี้ส่วนมากจะรับได้นะ ก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ เมสซี่ ปั่นมาแล้วโอเคยังเซฟได้ครับ เนี่ยเห็นไหมมันเซฟได้ด้วยไม่ใช่มันไม่เก่งนะ แต่แค่มันอาจจะแพ้ลูกแบบว่าลูกยิงตรงๆอะไรอย่างเงี้ย ลูกยิงตรงมันรับไม่ค่อยได้นะครับ นี่ไงพูดไปก็เอาสักหนึ่งนัด <laughs> จะหนึ่งนัดหนึ่งเม็ดนะครับจัดไปเลยพูดปุ๊บโดนปั๊บ โอเคครับจบไปครับเกมแรกก็ทำให้เห็นแล้วนะสภาพ ทีมเราก็ไม่เก่งซะแล้วนะสกัดแม่งทุกลูกเลยนะครับ มา โค เราไม่แย่งนะเราแค่วิ่งประคองนะครับปล่อยเขายิง โชว์กระโดดไปทีนึงแต่ไม่ได้เซฟแล้ว <laughs> กระโดดไปงั้นแหละ ขอโชว์หน่อยได้ไหม เอาละ ไปชิลู ตอกส้น โอ้โห ไม่ทันครับ ช้าเกิน โดนแล้วแหละ <laughs> เรียบร้อยครับ ลูกนี้ประมาทนะ ประมาท แต่ลองกันว่าแบบถ้าเอาไปเล่นในสนามแบบเอาไปวิ่งอะไรเงี้ย เออ มันจะโอเคเปล่านะ แต่เมื่อกี้ช้าไปหน่อยครับ มันไม่ใช้ตัวนักเตะนะ ช้าเลยผมเนี่ย ผมใช้ skill ผิดนะครับ ไม่ใช้ skill ผิด ใช้ skill ช้าไป เออ โดนนำก่อนเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ลองดูนะ โอ้โห หลุดแบบนี้ สล็อตก็เรียบร้อยครับผม ตีเสมอหนึ่งหนึ่ง ไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่กันเลย ดูครับ แทงมา โอ้โห โล่งๆ หาช่องอย่างดีสล็อต นี่มารีวิวใครเนี่ย <laughs> รีวิวกองหน้าหรือว่ารีวิวชิลูเนี่ย เอาหน่อย เอาหน่อย อ้าว ฟรีคิกดีครับ ลูกนี้ ชิลู ขอเน้นๆ ตรงสามเหลี่ยม แล้ว โอ้โห อ้าว เขาปัดได้อะ ทำไมเสียงเมื่อกี้มันเหมือนชนคานวะ ยิงดีเหมือนกันเว้ย ยิงดีนะยิงดี แต่แบบ มันไม่ดีพอแล้ว คือเรียกว่าโอเคเลย ลูกฟรีคิกเมื่อกี้ เออ ไป ไป ไปดิ ไปยิง มาแล้ว ต้องโดนแล้วแหละ ชิลู ยิงดิ อ้าว แย่อย่างงี้ เออ เรียบร้อย <laughs> ลูกง่ายๆก็เซฟไม่ได้นะ โดนไปครับลูกนี้ เออ เขาก็ใช้สล็อตเหมือนกันวะ ดูว่า ตวัดยิงแบบเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ก็เซฟไม่ได้ ก็นี่แหละ ชิลู ในเวอร์ชั่นของ Retro Retro star นะครับ เออ ก็ได้แค่นี้ก็เรียกว่าโอเคแล้วนะ เขาออกซะด้วย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูสรุป ท้ายเกม ดีป่ะ ขอโชว์สักหน่อยก็เลย ขอโชว์นะ เดี๋ยวค่อยไปดู มีโอกาสทั้งที ขอลองดูหน่อย ไปดิ อื้อหือ อื้อหือ โดนแย่งครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งไป เล่นก่อน <laughs> เล่นก่อน เออ ตอกส้นไปเลย โดนแล้วแหละ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปท้ายคลิปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะ โอเค ผมก็ท้ายคลิปนี้ <laughs> เรามาดูกัน ผมจะมาสรุปนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับตัวนี้ ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าโอเค โอเคเลย ดีเลยนะครับ ดีเลย ผมให้เป็น ผู้รักษาประตูโนหนึ่งนะครับ โนหนึ่งในเรื่องของความบันเทิงนะ เอาไปเล่นจริงผมว่ามันไม่ไหวว่ะเออด้วยความที่แบบเขาไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูแบบธรรมชาติอยู่แล้วนะแล้วก็ค่าพลังมันสู้ พวก จี เค อื่นๆไม่ค่อยได้นะครับเออก็นั่นแหละ ก็มองว่าก็ดีแหละแต่ว่ามันไม่เหมาะกับเอาไปเล่นแบบจริงจังเลยนะเอาไปเล่นกับเพื่อน เอาไปเล่นฮาฮาแล้วหรือว่า friendly ก็ไปเล่นฮาฮาใน rank อะไรก็ได้นะครับก็ได้แต่หากเอาไปเล่นจริงจังเนี่ยไม่ค่อยแนะนำแนะนำให้เอาเป็นตัวอื่นดีกว่านะที่เป็นผู้รักษาประตูแบบธรรมชาติอยู่แล้วน่าจะดีกว่านะครับ ก็นั่นแหละใครสุ่มได้ก็ จะเก็บไว้ก็ได้จะย่อยจะย่อยไว้ก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะเอาไปเล่นฮาฮาเล่นกับเพื่อนก็เก็บไว้ก็ได้เออแต่สำหรับผมก็ได้เก็บไว้แหละเอาไว้เล่นกับน้องเอาไว้เล่นกับเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเอาไว้เล่นจังเนี่ยคงคงไม่ได้ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับซึ่งโดยรวมก็ถือว่านั่นแหละ ก็ดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นจริงจังสักเท่าไหร่นะครับผมนะก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครดูและชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again นะครับ Goodbye ครับ